ครับมาดูข้อสิบเจ็ดกันเลยครับน้องอ่านโจทย์เลยครับ ดูเลยสมเจตให้เบอร์เห็นเบอร์โทรศัพท์ A B C D E F G แต่เข้าใจผิดว่าเป็นผลต่างของจำนวนเต็มสองจำนวน จึงคำนวณหาคำตอบได้ผลลัพธ์เป็น ลบเก้าสิบห้านะครับ ถ้าหากเลขแต่ละหลัก ของเบอร์โทรศัพท์นี้แตกต่างกันหมด และจำนวนเต็มเจ็ดหลักของเบอร์โทรศัพท์นี้เป็นจำนวนเต็มที่มีค่าน้อย ที่สุดที่มีสมบัติดังกล่าวนะครับแล้วเบอร์โทรศัพท์นี้คืออะไร พูดง่ายๆก็คือ โจทย์นี่ให้เบอร์โทรศัพท์นี้มาอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับมีเจ็ดหลัก อันนี้เหมือนสมัยก่อนเลยนะครับสมัยก่อนโทรศัพท์ก็มีแค่นี้เท่านี้หลักไม่มีพวกศูนย์ แปดอะไรนำหน้า นะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็มีแล้ว อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ นะครับ แต่เผอิญมันออกมาลบกันมันได้ตัวนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาดูกันเลย เขาบอกโจทย์กำหนด โจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนดว่า A B C D E F G เป็นเลขโดด ที่แตกต่าง กันทั้งหมด และ A B C อันนี้ไม่ไม่ใช่ผลคูณนะครับพี่ใส่บาร์ไว้ด้านบนแล้วกันให้มันเหมือนกับเป็น เหมือนกับเป็นเลขถ้าเหมือน A เป็นหนึ่ง B เป็นสอง B เป็นสามก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ เท่ากับลบเก้าสิบห้า เพราะฉะนั้นจากสมการนี้พี่ก็เปลี่ยนหมายได้ใช่ไหมครับเป็น A B C บวกด้วยเก้าสิบห้า เท่ากับ D E F G จากตรงนี้ น้องได้แล้วว่าน้องหาได้เลยแน่นอนแล้วสองตัวคืออะไร การที่น้องนำเลขสามหลักมาบวกกับเลขสองหลัก แล้วกลายเป็นเลขสี่หลักขึ้นมานี่ มันเป็นไปได้กรณีเดียวเออมันเป็น มันเป็นไปได้กรณีเดียวใช่ไหมครับคืออะไร ถ้าสมมุติน้องอันนี้เป็นเลขแปด A เป็นแปดมันจะเป็นแปดร้อยกว่าหรือแปดร้อยปลายๆก็ได้แต่บวกกันก็จะเป็นเก้าร้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า A เนี่ยต้องเป็นเก้าเท่านั้นเพื่อที่จะบวกขึ้นให้มันเกินพันเพราะฉะนั้น D ต้องเป็นหนึ่ง นะครับ อันนี้ไม่งงเนาะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่าเบอร์ของเราตอนนี้มีอะไร จะเป็นหนึ่ง บี ซี ใช่ไหมครับ โทษทีครับเป็นเก้า บี ซี นะครับ เบอร์ของเราตอนนี้คือเป็นเก้า บี ซี กับ หนึ่ง อี เอฟ จี ตอนนี้ แต่เรากำลังหาเบอร์นี้ที่มันน้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองมาไล่ว่าถ้า B เริ่มเป็นศูนย์ ทำให้มันน้อย ที่เหลือเป็นไปได้ไหมหรือว่าถ้า B เป็น หนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆแต่เริ่มจากศูนย์ก่อนนะครับ ตอนนี้ได้แล้วเป็นเก้า บี ซี กับหนึ่ง อี เอฟ จี มาดูกรณีแรก B เป็นศูนย์ทำไมต้อง B เป็นศูนย์เราเช็คจากน้อยไปมากเราต้องการน้อยที่สุดใช่ไหมครับตอนนี้ เราก็เลยดูตรงนี้เลยนะครับ ถ้า B เป็นศูนย์ เก้า บี ซี เป็นอะไรได้บ้างคราวนี้เรามาดูแค่ตรงนี้ เก้า บี ซี เป็นอะไรได้บ้างเขาบอกเลขต้องไม่ซ้ำกันใช่ไหมครับก็ได้เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งได้ไหมหนึ่งไม่ได้หนึ่งใช้แล้วสอง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปด นะครับ แต่เงื่อนไขเราที่โจทย์ให้มาคืออะไร พี่บอกแล้วว่าถ้าเอา เก้า บี ซี บวก เก้าสิบห้า ตรงนี้ต้องกลายเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมครับ แต่น้องลองสังเกตดูถ้าพี่บวกเก้าสิบห้าเข้าตัวนี้จะยังไม่ถึง หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ หรือไม่ถ้าบวกเก้าสิบห้าตรงนี้จะได้ หนึ่งพัน พอดีแสดงว่า อี เอฟ จี ต้องเป็นศูนย์ซึ่งซ้ำกันก็ไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ พูดง่ายๆคือถ้าน้องลองสี่ตัวนี้เกิดขึ้นไม่ได้แล้วแต่ถ้าน้องบวกเก้าสิบห้ากับตัวที่เหลือล่ะ อันนี้จะออกมาเป็น หนึ่งพัน เอ็ด ศูนย์ซ้ำไม่ได้ หนึ่งพันสิบสอง หนึ่งซ้ำไม่ได้ หนึ่งพันสิบสาม หนึ่งซ้ำอีกก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นกรณีที่ b เป็นศูนย์จะไม่มีทางเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เราก็สรุปแล้ว ว่าตรงนี้เป็นไปไม่ได้ คราวนี้เรามาดูกรณี b เป็นหนึ่งบ้าง โทษทีครับ b เป็นหนึ่งได้ไหม อ้าวต้องอันนี้ต้องระวัง b เป็นหนึ่งไม่ได้เพราะว่ามีหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นต้องเริ่มตัวต่อไปคือ b เป็นสอง ก็จะเป็น เก้า สองไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรบ้างถ้า b เป็นสองก็จะมี เก้า สอง หนึ่งได้ไหมไม่ได้เพราะว่าซ้ำใช่ไหมครับเพราะมีหนึ่ง e f g แล้วสองได้ไหมไม่ได้เพราะมีแล้วก็เป็นเก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ เก้า สอง ห้า เก้า สอง หก เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด เก้า สอง เก้าได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเก้าจะซ้ำคราวนี้ลองบวกเก้าสิบห้าไปดู ถ้าพี่บวกเก้าสิบห้านะครับตรงนี้พี่ได้อะไร แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่งซ้ำไม่ได้หายไปเลยหนึ่งซ้ำไม่ได้ ศูนย์ซ้ำไม่ได้สองซ้ำ ไม่ได้หนึ่งซ้ำอันนี้ก็ไม่ได้ หนึ่ง ศูนย์ สอง สามต่างกันหมดแต่อย่าลืมว่า หนึ่งใช้ไปแล้วใช่ไหมครับคือตัวนี้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ b เป็นสอง ก็ยัง ไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขนะครับเพราะว่าตรงนี้สองใช้ไปแล้วใช่ไหมครับ สองใช้ไปแล้ว นะครับ b เป็นสองก็เลยไม่เกิดขึ้น คราวนี้เรามาดูกรณีต่อไปคือ b เป็นสาม ถ้า b เป็นสามกรณีที่เกิดขึ้นก็จะเป็น เก้า สาม หนึ่งได้ไหมหนึ่งไม่ได้เพราะหนึ่งใช้ไปแล้วศูนย์ได้ไหม ศูนย์ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ ก็ยังได้อยู่เก้า สาม ศูนย์ อ๋อพี่ขอโทษทีอันนี้เราต้องดูเก้า สอง ศูนย์ด้วยนะครับ ลืมไปว่าศูนย์ก็ต้องใช้แต่ถ้าบวกกันน้องจะได้เป็นอะไร น้องจะได้เป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้าใช่ไหมครับหนึ่งซ้ำกันสองตัวก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม หนึ่งไม่ได้หนึ่งใช้ไปแล้วสอง ยังไม่ได้ใช้เก้า สาม สอง เก้า สาม สามไม่ไม่ได้ก็ต้องเป็นเก้า สาม สี่ เก้า สาม ห้า เก้า สาม หก เก้า สาม เจ็ดแล้วเก้า สาม แปด บวกเก้าสิบห้าสิ เป็นหนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สามมาดูก่อนเลยสามซ้ำกันไม่ได้หนึ่งซ้ำกันไม่ได้ นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้มีศูนย์สองตัว ไม่ได้ อันนี้มีสองสองตัว ไม่ได้ อันนี้มีเก้าสองตัว ไม่ได้ อันนี้มีศูนย์สองตัว ไม่ได้ อันนี้มีสามสองตัว ไม่ได้ เพราะฉะนั้น b เป็นสาม ก็ไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ คราวนี้เราก็ต้องไล่ไปเรื่อยๆ b เป็นสี่ได้ไหมคราวนี้ ถ้า b เป็นสี่นะครับ จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ก็เป็นเก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ไม่มี สอง เก้า สี่ สาม เก้า สี่ สี่ ไม่ได้ ก็ต้องเป็นเก้า สี่ ห้า เก้า สี่ หก เก้า สี่ เจ็ด แล้วเก้า สี่ แปด นะครับ เก้า สี่ เก้า ไม่ได้ แม่นซ้ำ ถ้าบวกเก้าสิบห้าจะเป็นหนึ่งศูนย์สามห้าใช่ไหมครับ หนึ่งศูนย์สามเจ็ด หนึ่งศูนย์สามแปด หนึ่งศูนย์สาม เอ่อ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ บวกสอง หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่สอง หนึ่งศูนย์สี่สาม นะครับ สี่ซ้ำกันไม่ได้ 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 สามซ้ำกันไม่ได้ อันนี้ได้นะครับ เก้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด ต่างกันทุกตัว ส่วนอันนี้ศูนย์ซ้ำกันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเบอร์โทรที่น้อยสุดคือ เก้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด ไม่เชื่อน้องลองลบดู ถ้าลบออกมาน้องจะได้คำตอบมาเป็นลบเก้าสิบห้าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเบอร์โทรที่เป็นไปได้ก็คือ เก้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับ สำหรับข้อนี้ ครับ คำตอบข้อนี้ก็เลยตอบ เก้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับ มาเรามาสรุปความรู้ที่ใช้ในข้อนี้อีกครั้งหนึ่ง โจทย์ก็คือกำหนดให้ A B C D E F G นี่เป็นเบอร์โทรศัพท์ แต่มันคั่นด้วยไฮเฟนใช่ไหมครับ ตรงที่ตำแหน่งระหว่าง C กับ D คนก็เลยเข้าใจผิดว่านำมาลบกัน ลบกันได้แล้วได้เป็นลบเก้าสิบห้า และอยากรู้ว่าเบอร์โทรน้อยสุดเป็นเท่าไหร่ นะครับ จากตรงนี้เราก็มาสร้างเงื่อนไขก่อนนะครับว่า ถ้ามันลบกันนี่ได้เก้าสิบห้า แสดงว่าถ้าพี่บวกเก้าสิบห้าเข้าไปใน A B C นี่มันต้องได้ตัวนี้ แต่มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้คือน้องบวกเลขสามหลักกับเลขสองหลักและน้องได้เลขสี่หลัก กรณีเดียวที่เป็นไปได้คือต้องเป็นเลขสามหลักสูงๆและเป็นเลขสี่หลักต่ำๆมากๆใช่ไหมครับ ไม่งั้นถ้าเป็นเลขสามหลักต่ำๆบวกด้วยสองหลักมันก็ยังอยู่ในสามหลักใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น A ต้องเป็นเก้าเท่านั้น และ D ต้องเป็นหนึ่งเท่านั้น ใช่ไหมครับ จากนั้นพี่ทำไงต่อ พี่ก็ต้องมาไล่ว่า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นต่ำสุดได้คืออะไร ก็ต้องเริ่มแรกจาก b เป็นศูนย์ b เป็นหนึ่ง b เป็นสอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เราก็มาดู ถ้าพี่ให้ b เป็นศูนย์เนี่ย กรณีที่เกิดขึ้นก็จะมี เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปด ทำไมเป็นเก้าไม่ได้ เพราะเก้าจะซ้ำกับตรงนี้ ทำไมเป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะศูนย์จะซ้ำกับ ศูนย์ตรงนี้นะครับหนึ่งใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมีตรงนี้ น้องสังเกตดู เก้าศูนย์สอง สาม สี่ ห้า พวกนี้นี่บวกกันนะยังได้สามหลักอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เอาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ส่วน เก้าศูนย์ห้า บวกกันได้พันเป๊ะ ก็จะมีศูนย์ซ้ำกันหลายตัว ส่วน เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปด บวกกันหนึ่งจะซ้ำกันทุกตัวเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น b เป็นศูนย์ก็ยังใช้ไม่ได้ นะครับ b เป็นหนึ่งได้ไหม b เป็นหนึ่งไม่ได้ เพราะหนึ่งใช้ไปแล้วก็คือตัว d ใช่ไหมครับ ต่อไปก็ใช้ b เป็นสอง ก็เอาที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นเก้าสิบสองทั้งหมดเลย ที่เหลือศูนย์ได้ไหม ศูนย์ ศูนย์ได้นะครับตรงนี้ หนึ่งได้ไหมหนึ่งไม่ได้ใช้ไปแล้วสองคือใช้ไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็เลยเป็นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไม่ได้เพราะเก้าใช้ไปแล้ว แล้วคราวนี้น้องก็ลองลองบวกเก้าสิบห้าเพื่อเช็คทุกตัวดูนะครับ ทริคของน้องก็คือไม่ให้บวกทีละตัวนะครับ บวกได้ หนึ่งพันสิบแปด ของตัวแรกแล้ว แล้วก็ไล่บวกทีละหนึ่งขึ้นไปเลย เพราะว่าพวกนี้มันเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งอยู่แล้ว แล้วสังเกตดูจะมีซ้ำกันนะครับ อันนี้หนึ่งซ้ำกับหนึ่งก็ไม่ได้หนึ่งซ้ำกับหนึ่งไม่ได้ศูนย์กับศูนย์ หนึ่งกับหนึ่ง สองกับสอง สองกับสอง แล้วก็ศูนย์กับศูนย์ เพราะฉะนั้น b เท่ากับสองก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไป b เท่ากับสาม b เท่ากับสามก็เป็นเก้า สามใช่ไหมครับ ใช้อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นมีเก้าที่ใช้ไม่ได้ มีสามที่ใช้ไม่ได้ และมีหนึ่งซึ่งเป็นตัว d ใช้ไม่ได้ ก็จะมีที่เหลือก็จะมีศูนย์ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ พอน้องลองบวกเก้าสิบห้า ตัวแรกก็ใช้ไม่ได้เพราะศูนย์ซ้ำ ใช้ไม่ได้เพราะสองซ้ำ ใช้ไม่ได้เพราะเก้าซ้ำนะครับ ใช้ไม่ได้เพราะสามซ้ำ อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เพราะสามซ้ำ ใช้ไม่ได้เพราะสามซ้ำ แล้วก็ใช้ไม่ได้เพราะสามซ้ำ เพราะฉะนั้น b เท่ากับสามก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่เผอิญตอนสุดท้าย b เท่ากับสี่ ถ้า b เท่ากับสี่ใช้ไปแล้วก็มีเก้ากับสี่กับหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นที่เป็นไปได้ก็มีศูนย์ สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด แล้วพอน้องเราพอลองบวกเก้าสิบห้าไปแล้ว ตัวที่ใช้ไม่ได้น้องก็เห็นชัดเลย คือตัวที่มีเลขที่ใช้ซ้ำกันอยู่ นะครับ สุดท้ายเผอิญว่าจะมีตัวนี้ที่ใช้ได้ตัวเดียวคือ เก้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด ที่เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะครับ สำหรับข้อนี้พี่ก็เลยตอบ เบอร์โทรศัพท์ที่น้อยที่สุดและสอดคล้องกับเงื่อนไขก็คือ เก้า สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับสำหรับข้อนี้